สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ อ่าน เรื่องเด่นในฉบับของมติชนสุดสัปดาห์นะครับ ฉบับวันที่ 17 ถึง 23 มีนาคม 2565 ครับ ยุบสภายุบพรรค ยุบแล้วก็ทุบนะครับพวกเห็นต่างนี่ก็คือภาพที่ตำรวจ ไป จับคุณป้า วันทนานะครับคุณพี่วันทนา ที่ไป รอต้อนรับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาที่บ้านโป่งราชบุรีครับแล้วก็ ถูกจับตั้งข้อหานะครับไม่น่าเชื่อนะครับจริงๆเป็นสิทธิพลเมืองที่ทำได้ แล้วก็พลเอกประยุทธ์นี้ไม่ดูดำดูดีเลย ทำไป แซะกระแทกเขา บอก มี5นิ้วทำไมเหลือ3นิ้วอะไรเงี้ยนะครับเรามาดูหน้าในกันนะครับ นี่คือเรื่องเด่นในฉบับของมติชนนะครับของคุณมติชนนะครับยุบสภายุบพรรค ยุบทุบพวกเห็นต่าง ลากกันมาสุดทางจริงๆสำหรับรัฐบาลประยุทธ์ จันทร์โอชาที่ครองอำนาจยาวนานเข้าสู่ปีที่9แบบจำใจต้องยุบสภา 1-2 วันก่อนหมดวาระ ตามแทคติกทางกฎหมายเพื่อประโยชน์ทางการเมือง ถ้ามีกฎเกณฑ์เรื่องระยะเวลาการย้ายพรรคของผู้สมัครกรณียุบสภาไว้ พลเอกประยุทธ์ คงอยู่จนครบสมัยนั่นแหละ ที่จริงการยุบสภามีพูดกันหนาหูตั้งแต่ปลายปี 2565 กระทั่ง มีแนวโน้มจะยุบสภาหลังการประชุมเอเปกเดือนพฤศจิกายน แต่ก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากปัญหาภายในของพรรครัฐบาล จนพลเอกประยุทธ์ต้องแยกออกมาเพื่อ สังกัดพรรคการเมืองใหม่สู้ศึกเลือกตั้ง หวังคว้าเก้าอี้ไปให้ได้มากที่สุดเพื่อต่อรอง ตั้งรัฐบาลใหม่ นั่นคือที่มาของการทำให้กรอบการยุบสภาต้องเลื่อนเพราะพรรคใหม่ ที่สังกัดยังไม่พร้อมมายุบวันท้ายๆก่อนหมดอายุรัฐบาลซึ่งคาดว่าจะเป็นช่วงต้นๆสัปดาห์หน้า วันนี้ต่างฝ่ายต่างเดินหน้าเก็บแต้มการเมืองไม่เว้นแต่ละวัน ปรับลุกกันใหญ่โตหวังครองใจผู้ลงคะแนน มาถึงตอนนี้น่าสนใจว่าฝั่งผู้มีอำนาจรัฐยังไม่หยุดทำงาน ลงพื้นที่ไปตามต่างจังหวัดกันรายวันในนามของการไปตรวจราชการทั้งๆที่รู้อยู่ว่ามันเป็นการไปปราศัยเก็บคะแนน จริงๆกฎหมายก็เขียนไว้ชัดในช่วงฤดูเลือกตั้ง ว่า ห้ามใช้กลไก รัฐมายุ่ง หรือมีส่วนในการช่วยหาเสียงเรื่องนี้ไม่ต้องรอให้ใครมาเตือน หากมีสำนึกว่าการแข่งขันในเกมต้องแฟร์ การหาเสียงในนามของการตรวจราชการที่ใช้งบหลวงดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆก็ควรหยุดได้แล้ว นี่อะไร นอกจากลงพื้นที่ประชุมครม. 2-3 นัดที่ผ่านมากลับทิ้งทวนแจกเงินสารพัด ขึ้นเงินเดือนนักการเมืองท้องถิ่นเทศบาลอบต.
ขึ้นเงินเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้นเงินเดือนอสม.ทั่วประเทศรัวๆว่ากันว่าการเลือกตั้งครั้งนี้กระสุนจะปลิวว่อนทั่วประเทศเป็นการเลือกตั้งที่ใช้เงินมากที่สุดตั้งแต่เคยมีมา ขณะที่ฝั่งตรงข้ามไม่ได้มีกลไกอะไร ช่วยเหลือซ้ำยังถูกกระทำมาหลายต่อหลายครั้ง ล่าสุดฝ่ายตรงข้ามเจอข่าวยุบพรรคอีกไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยก้าวไกล เรื่องนี้ต้องระวังอย่าลืมตลอดทศวรรษที่ผ่านมาฝ่ายอนุรักษ์นิยมใช้กลไกนี้มาตลอด โดยเฉพาะหากประเมินว่าฝ่ายตนเองจะพ่ายแพ้เพราะได้ผลดี มีประสิทธิภาพในการจัดการฝ่ายตรงข้ามได้อย่างเด็ดขาด โดยต้นทุนที่ถูกมากไม่ต้องใช้กำลังทางกายภาพใดๆเป็นการประหารชีวิตทางการเมืองที่ชอบที่ด้วยวิธีทางกฎหมายตั้งแต่ การยุบพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนพรรคไทยรักษาชาติ จนถึงพรรคอนาคตใหม่ นอกจากนี้ข่าวลือเรื่องยุบพรรค วงเล็บ แม้ ที่สุดอาจจะยังไม่ยุบจริงวงเล็บปิด แต่มีประสิทธิภาพทางการเมืองในเชิงขู่นะครับ หรือการเตือนเรื่องการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองจากผู้มีอำนาจ สื่อสารไปยังขั้วการเมืองต่างๆโดยเฉพาะขั้วพันธมิตรที่ทำงาน กันมาต้องถอยไปลงสนามแข่งขัน กลไกกฎหมายอย่างยุบพรรคการตัดสิทธิ์เรื่องคุณสมบัติ ต่างๆแม้ว่าจะเป็นลูกไม้เก่าแต่ยังใช้ได้ดี พลัง ต้านทางการเมือง มีแต่โดยรวมแล้วคุ้มค่า และกระแสการยุบพรรคคงทวีความ เข้มข้นหลังการยุบสภา ขณะที่อีกด้านหนึ่ง พรรครวมไทยสร้างชาติระดับแกนนำของพรรค ปราศัย ดึงสถาบันเบื้องสูงลงมาหาเสียงทางการเมืองอย่างชัดเจน บนเวทีหลายครั้ง หลายฝ่ายรุมวิจารณ์ร้องเรียนไปยังกกต.สุดท้ายกกต.ทำได้แค่แจกใบเตือน อย่าทำอีกท่ามกลางความคาใจของสังคมว่า ความผิดสำเร็จแล้วมิใช่หรือ ก่อนหน้านี้ไม่นานคำร้องของสมชัยศรีสุทธิยากรเรื่องการขนคน แจกของในงานเปิดตัวพลเอกประยุทธ์เข้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็ถูกตีตก อาการแบบนี้มันทะแม่งทะแม่งอย่าลืมว่า นี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของฝ่ายอำนาจนิยมที่ครองอำนาจรัฐ มาตั้งแต่ 2557 ดังนั้นมรดกคสช.ที่เชื่อว่าองค์กรอิสระอาจถูกนำมาใช้ งานได้ทุกเมื่อโดยเฉพาะช่วงที่จนตรอก ยิ่งผลโพลทุกครั้งถล่มทลายยิ่งน่ากลัว จนถึงวันนี้แม้พลเอกประยุทธ์จะขอลงสนาม การเมืองอีกครั้ง ก็ยังทำตัวอยู่เหนือการเมืองไม่เข้าใจวิถีการเมือง การอยู่กับความเห็นต่าง ขณะพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาลง พื้นที่ตรวจราชการที่อำเภอบ้านโป่ง มีหญิงสูงวัยไปดักรอขบวนเพื่อตำหนิการทำงานของนายกก่อนถูกเจ้าหน้าที่ใช้มือปิดปากและล็อกคอ ฉุดกระชากตัวเข้าไปในซอกรถด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ ในและนอกเครื่องแบบ 4-5 คนบางคนใช้ร่มกางเพื่อกันไม่ให้ มีใครถ่ายภาพ คลิปดังกล่าวกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินกว่าเหตุหรือไม่ เป็นภาพที่น่าตกใจที่เจ้าหน้าที่หลายคนใช้กำลังความรุนแรงกับ ผู้หญิงสูงวัย แต่ยิ่งน่าตกใจไปกว่านั้น คือความเห็นของผู้นำประเทศในกรณีดังกล่าว ที่นอกจากไม่ขอโทษยังกระทำตรงกันข้าม พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ โดยถามกลับสื่อมวลชนที่ตั้งคำถามว่า สิ่งที่เจ้าหน้าที่กระทำกับหญิงสูงวัยคนนั้น แรงตรงไหน ราวกับว่าเจ้าหน้าที่นั้นไม่ได้ใช้ความรุนแรงเป็นวิธีการที่ถูกต้อง ครั้นยังถามย้ำว่าสิ่งที่หญิงสูงวัยคนดังกล่าวทำผิดกฎหมายหรือไม่ แถมยังเย้ยเป็นฝ่ายตรงข้ามที่จะมาจ้องป่วนและมากันแค่3คน แต่พลเอกประยุทธ์มาทำประโยชน์ให้คนหมื่นสื่อมวลชนอย่าไปให้ค่า โค้ดคำพูดประยุทธ์นะครับ คำถามแบบนี้อย่าถามกันอีกนะคนมาเป็นหมื่นกับคนแค่3คน คนใกล้ชิด พลเอกประยุทธ์อย่างพลเอกประวิตรรองนายกและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ไม่เห็นด้วยกับท่าทีของประยุทธ์ระบุว่า โค้ดคำพูดนะครับผมคิดว่าบุคคลสาธารณะ ต้องรับฟังให้มากโดยเฉพาะความเห็นต่าง ผมไม่เห็นด้วยกับการใช้กำลังหรือฟ้องร้อง เพียงเพราะเขาคิดไม่เหมือนเราปัญหาความแตกแยกของเรา มีมานานเกินไปแล้ว อยากให้แต่ละฝ่ายรับฟังกันมากขึ้นพลเอกประวิตรกล่าว ขณะที่จตุรนต์ฉายแสงแกนนำเพื่อไทยระบุว่า เขามาพูดว่าคุณเป็นสิทธิ์ของเขาถ้าเห็นว่าเขาหมิ่นประมาท คุณก็ไปแจ้งความดำเนินคดีได้แต่ตำรวจไปล็อกคอ ปิดปากลากตัวอย่างนั้นคุณต้องห้ามตำรวจตำหนิตำรวจเข้าใจไหมคนคำพูดปิดครับ หรือแม้แต่เสียงของอดีตสสราชบุรี ผู้เคยปกป้อง ประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ในสภาอย่างปรินาไกรคุป ยังออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยระบุว่าเจ้าหน้าที่เกิน กว่าเหตุโค้ดคำพูดครับ ของคุณปรินานะครับขอต่อต้านกลุ่ม3นิ้วอย่างสุดโต่ง แต่การกระทำครั้งนี้เกินไป ขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่หยุดพฤติกรรมดังกล่าว ท่านคงไม่ทราบว่ามีเจ้าหน้าที่ได้ปิดปากฉุดกระชากลากดึง ประชาชนเยี่ยงหมาเช่นนี้เกินไป คนคำพูดปิดนะครับ เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องไปขุดคุย หรือไปมองว่า หญิงสูงวัยดังกล่าวมีความเห็นทางการเมืองเคยเคลื่อนไหวการเมืองเช่นใดมา เพราะที่สุดปัญหาใหญ่ๆปัญหาหลักใหญ่ใจความ วิธีคิดของข้าราชการที่ปฏิบัติ ต่อผู้มีอำนาจ และตัวของผู้มีอำนาจเองที่คิดอย่างไร 1. คือตำรวจต้องไม่คิดว่านี่คือการปฏิบัติ หน้าที่ตามปกติการใช้กำลังกับผู้เห็นต่างทางการเมือง ต่อผู้แสดงออกทางการเมืองไม่ใช่เรื่องที่ถูก แม้จะทำแบบนี้มาตลอดนับตั้งแต่รัฐประหารแต่ต้องย้ำว่าในระบอบประชาธิปไตยเรื่องนี้ผิด กรณีมีคนไม่เห็นด้วยทางการเมืองมาวิจารณ์ แสดงออกความเห็นนายก สิ่งที่ข้าราชการพึงกระทำคือเจรจาจัดโซนนิ่งพื้นที่ หากเขาไม่มีท่าทีคุกคามด้วยการใช้กำลังต่อ ผู้มีอำนาจเจ้าหน้าที่ก็ทำได้แค่ ไม่มีสิทธิ์ใช้กำลังนำตัวจากพื้นที่ไม่มีสิทธิ์เอามืออุดปากอุดจมูก นายกคือบุคคลสาธารณะกินภาษีประชาชน การถูกต่อว่าด่าทอเป็นเรื่องปกติมากๆในสังคมประชาธิปไตย ยกเว้นการจะเดินไปชกหน้าหรือถือไม้ไปไล่ฟาดอันนั้นเรียกว่าความผิดคดีอาญา แต่วันนี้หญิงผู้สูงวัยกลับถูกกล่าวหา ถูกแจ้งข้อกล่าวหา ขัดคำสั่งทำร้ายเจ้าหน้าที่ต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ 2. นายกรัฐมนตรีต้องเข้าใจว่าตัวเอง คือนักการเมืองไม่ใช่ทหาร ความอดทนต่อความเห็นต่างคือคุณสมบัติข้อหนึ่งของนักการเมืองระบอบประชาธิปไตย ยิ่งไปมองว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ถูกต้องแล้ว ยิ่งสร้างมาตรฐานที่ผิดในอนาคตเจ้าหน้าที่จะปฏิบัติเช่นนี้กับคนเห็นต่างและหนักขึ้นเรื่อยๆ สัปดาห์ก่อนมีกรณี พรรคก้าวไกลเปิดตัวผู้สมัครกทมทั้ง33เขตจู่ๆมีชาวบ้าน 3-4 คนมายืนชูป้าย หน้าเวทีวิจารณ์พรรคก้าวไกล สิ่งที่แกนนำคือ ทำคือการเข้าไปพูดคุยสอบถามความข้องใจและห้ามปรามไม่ให้กองเชียร์เข้าไปต่อว่า แต่มองว่าเป็นสิทธิคลิปดังกล่าวกลายเป็นไวรัลในแง่บวกให้ก้าวไกลซะงั้น หรือจะย้อนกลับไปสมัยอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อปี 2556 ระหว่างเยี่ยมเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์มีสตรีขี่มอเตอร์ไซค์ดักเป่านกหวีดใส่ พร้อมต่อว่านางสาวยิ่งลักษณ์แต่นางสาวยิ่งลักษณ์เข้าไปถาม และพูดคุยรับทราบถึงความไม่พอใจ กระทั่งขอจับมือ หรือจะย้อนไปกรณีจิตราคชเดชนักเคลื่อนไหวที่ไปชูป้ายดีแต่พูดใส่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกเมื่อปี 2553 หรือกรณี ถูกเพนกวินพริชชิวรัตน์ชูป้ายใส่กรณีคนตายช่วง สลายชุมนุมแม้แต่นายสุเทพเทือกสุบรรณขณะเดินหาเสียงปี 2562 ก็เจอ ชูป้ายด่าทอแล้วทั่วประเทศ สิ่งที่ทั้งสองคนรับมือก็คือความอดทน มองเป็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาและอธิบายจุดยืนในมุมของตนเอง ดังนั้นการจะถูกยืนด่าบ้างใครๆก็โดน ไม่มีใครรอด ปัญหาคือเมื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนักการเมืองแล้ว ภาพแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะคำพูดเย้ย เยาะเย้ยถากถางไล่ไปหาหมอ ยิ่งไม่ควรเป็นแบบอย่างให้เจ้าหน้าที่รัฐวางตัวผิดๆคอการเมืองคงสงสัยทำไมพลเอกประยุทธ์เวลาลงพื้นที่คุยกับ สรรพสัตว์อย่างเอ็นดูทนุถนอมมีมารยาทเสียงหวานเป็นข่าวดังมาเกือบตลอด 9 ปี แต่เวลาคุยถึงคนโดยเฉพาะคนต่างทางการเมือง ถึงปฏิบัติตรงข้ามกับแบบที่คุยกับบรรดาสัตว์ทุกทีครับโอ้เขียนได้เข้มข้นมากนะครับ ขอบคุณมติชนสุดสัปดาห์ครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่าน ที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ